อะไรกันเด็กคุณยังไม่เคยเล่นเกม World of Warship กันเลยอย่างนั้นเหรอ มัวแต่ไปขับรถถังกันอยู่สิท่าเนี่ย เล่น World of Warship จะทำให้คุณเปิดประสบการณ์ใหม่บนท้องทะเล ยิงใส่น้ำก็ได้ ใส่ศัตรูก็ดี แจกตองามๆให้ยามาโต้ล้างแค้นให้กับไททานิก Flash Dash Dip สายฟ้า หลบหาฝูงตอร์ปิโดแบบ Matrix นั่งชมเรือชาวบ้านจมจากฟากฟ้า ต่อด้วยแจกตอร์ปิโดให้ยามาโต้ไปดำดูปะการัง
กัปตันตอร์ปิโดไล่หลังเรามาครับ
โอ้ว้าว ดูชายหาดนั่นสิช่างสวยงามเหลือเกิน ปิดท้ายด้วยจมยามาโต้อีกทีหนึ่ง สัมผัสความสนุกสุดมันกันได้แล้ววันนี้ที่ World of Warship ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ โหลดฟรีไม่เสียตังค์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่เกม World of Warship กันนะครับผมและนี่จะเป็นคลิปแรกของช่องนี้เลยนะครับที่จะได้อัดเจ้าเกมนี้นะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งโหลดเกมนี้มาเล่น วันนี้ผมมีโค้ดมาแจกให้ทุกท่านนะครับผมให้สามารถไปใช้กันได้ เพียงแค่คุณนะครับกดเข้าไปในลิงก์ที่ผมใส่ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับจากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์ของมันขึ้นมานะครับให้กดไปที่เล่นฟรีบน PC นะครับจากนั้นให้ทำการใส่อีเมล address ของตัวเองลงไปนะครับผมตามด้วยชื่อในเกม พร้อมทั้ง password ในเกมให้เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นตามด้วยโค้ด BOOM ที่ผมให้ไว้นะครับผมจากนั้นติ๊ก 2 อันนี้นะครับผมเป็นยืนยันให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็กด play เล่นได้เลยนะครับผมจากนั้นเมื่อเข้าเกมคุณก็จะได้รับของรางวัลดังนี้ครับผมเหรียญกษาปณ์ 200 เหรียญเรือลาดตระเวนสหรัฐ ST. LOUIS แล้วก็เรือลาดตระเวนเยอรมันพิเศษ EMDEN พร้อมทั้งลายพรางเจ๋งๆ 20 อัน เงินในเกม 2.5 ล้านเหรียญพร้อมทั้งมีพรีเมียมบัญชีพิเศษ 7 วันนะครับผมให้ไปเล่นกันได้แบบฟรีๆกันเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะ เกมนี้เป็นเกมฟรีแนวสงครามเรือรบสุดมันจากค่ายเกมดังอย่าง Wargaming เจ้าเดียวกับที่สร้างเกม World of Tanks นั่นแหละครับ ที่มียอดผู้เล่นทั่วโลกมากถึง 100 ล้านคนทั่วโลก มาพร้อมกับเรือรบจากหลากหลายสัญชาติทั่วโลก นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 1 จนไปถึงสงครามโลกครั้งที่ 2 ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น โซเวียต อังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาลี เครือจักรภพ ยุโรป รวมอเมริกาก็มา รวมชาติเอเชียยังมี อีกทั้งคุณยังสามารถปรับแต่งแล้วก็อัปเกรดประสิทธิภาพของเรือรบ จนไปถึงรูปลักษณ์ภายนอกได้อย่างอิสระ ตามใจสั่งมา
ไอ้เหี้ยแค่
นอกจากนี้ตัวเกมยังมีภารกิจและโหมดสู้รบต่างๆ พร้อมกิจกรรมที่อัปเดตมาให้ผู้เล่นได้สัมผัสอย่างสม่ำเสมอ เรียกได้ว่าไม่เหงากันเลยทีเดียว
Got him!
ย้ำนะครับว่านี่เป็นเกมบน PC นะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วสเปคคอมควรจะแรงประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่คือขั้นต่ำกับขั้นแนะนำนะที่ทางตัวเว็บไซต์เขาระบุมาให้นะครับผมก็ให้ดูตามนี้นะครับผมและก่อนที่จะไปเล่นกันผมขอแนะนำ4ประเภทเรือหลักของเกมนี้กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือเรือประจันบานมีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้างไปชมกันครับเรือประจันบานมีเกราะที่อึดถึกทนติดปืนใหญ่ที่มีประสิทธิภาพในการเจาะเกราะและทำความเสียหายสูงเหมาะสำหรับการนำทีมฝ่าดงตีนข้าศึก ข้อเสียมันคือเคลื่อนที่ช้าและมีอัตราการโหลดกระสุนที่เรียกได้ว่าคุณสามารถลุกไปต้มมาม่ารอกันได้เลยทีเดียว และมีตัวเรือที่ใหญ่ทำให้บ่อยครั้งมักจะโดนหากระสุนและตอร์ปิโดจากเรืออีกฝ่ายและที่สำคัญติดไฟง่ายโคตรทำให้คุณนั้นต้องขยันกดตัว R บ่อยๆเพื่อจะใช้ถังดับเพลิงในการดับไฟบนเรือของคุณบ่อยๆนั่นเอง เรือลาดตระเวน เรือลำนี้นะเป็นเรือสารพัดประโยชน์ที่มีทั้งอัตราการ reload กระสุนที่ดีมีความสมดุลในหลากหลายด้านพร้อมทั้งมียุทโธปกรณ์เจ๋งๆให้ได้ใช้เช่นเทคโนโลยีเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเรือข้าศึกในระยะไกลและระบบโซน่าที่สามารถตรวจจับตอร์ปิโดจากข้าศึกได้อีกด้วยข้อเสียของมันคือเกราะบางกรอบกรอบทำให้เกิดความเสียหายสูงเมื่อโดนยิงจากเรือประจันบานหรือจากเครื่องบินและเรือลาดตระเวนด้วยกันเอง เรือพิฆาต เรือพิฆาตเป็นหน่วยเรือรบเบาแห่งกองทัพเรือมีความเร็วและความคล่องตัวสูงสามารถซุ่มโจมตีข้าศึกได้ด้วยตอร์ปิโดระยะไกลพร้อมทั้งมีควันที่สามารถพรางตัวเองและเพื่อนร่วมทีมเพื่อไม่ให้เรือข้าศึกนั้นตรวจจับได้อีกด้วยข้อเสียของมันคือหากพบเรือที่มีเรดาร์จะถูกยำเละทันทียกเว้นว่าคุณจะโชคดีหลบทันนะแถมตอร์ปิโดนั้นสามารถพบได้ง่ายเมื่ออีกฝั่งใช้โซน่าและตัวเรือส่วนใหญ่จะมีเลือดที่น้อยมากมักจะเป็นเป้าซ้อมยิงให้กับเครื่องบินและเรือลาดตระเวนแบบ 300%
โปรตีนแบบ 300%
เรือบรรทุกเครื่องบิน เรือบรรทุกเครื่องบินนั้นจะเป็นสาย support ให้กับเพื่อนร่วมทีมมีความสามารถในการช่วยเหลือเพื่อนในการชี้ตำแหน่งของเรือข้าศึกพร้อมทั้งช่วยทำความเสียหายโดยใช้เครื่องบินที่อยู่บนดาดฟ้าเรือไม่ว่าจะเป็นทั้งการทิ้งระเบิดยิงจรวดหรือแม้กระทั่งบินไปทิ้งตอร์ปิโดใส่เรือข้าศึกก็ยังทำได้โดยที่เรือของคุณนั้นสามารถที่จะจอดโง่ๆอยู่ในฝั่งฐานตัวเองหรือไปหลบอยู่หลังเกาะใกล้ๆก็ยังทำได้ข้อเสียของมันคือมีเกราะแต่เหมือนไม่มีเพราะตัวเรือนั้นเรียกได้ว่าโคตรบางถ้าถูกพบเจอเตรียมตัวรอกลับท่าเรือได้เลยครับผม เอามา สวัสดี ยินดีต้อนรับ สู่ห้วงมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ วันนี้ อยู่กับเรือเวสต์เวอร์จิเนียนะครับ โอเคพร้อมสตาร์ทเครื่อง เร่งเต็มกำลังเดินหน้ามุ่งสู่แกนไลน์
Autobot what the fuck
มาแล้ว
ห้าฮะ
ข้างหน้า ยิงถึงไหม ไม่ถึง
10 กิโล
ไม่ถึงแต่ว่าพี่มีเครื่องบินนี่เปิดขึ้นสูงขึ้นไปอีก ยิงดักไปเลยไม่ใช่เปลี่ยนเป็น AP ดีกว่า เราจะเปลี่ยนเป็น AP
ดูค่าให้ผมหน่อยนะฮะ
ข้างเหรอ นี่ไงเรือประจันบานสองลำ
สาม
ปล่อยตก
เรือพิฆาต
นิวเม็กซิโก
ประจันบานสอง
กับคูนิก ไอเรือประจันบานด้านหน้าไอเรือไม่ใช่ดิ ดาลัส
แม็กอาเธอร์
ไม่ใช่
<laughs> นักล่า
อันนั้นเรือลาดตระเวน มาบรรจุ เรียบร้อย พร้อม ประมาณ นี้
มีเครื่องบินสกัดด้วย
ยิงไปแล้ว ถึงไหม เฮ้ย ไปแล้ว เกือบเกือบ
อืมทำไมลุงยิงกูเลย
เกือบเกือบเกือบ
เอ
ไอ้นั่นมันกำลังจะเลี้ยวหนี
มันเบลอ
มันกำลังจะเลี้ยวหนีอย่าให้มันหนียิงดักมัน
มันเบิร์นพี่แล้ว
เฮ้ยมันยิงใส่ผม มาเอาแล้วเอา 8,000 4,000 ไงล่ะ <laughs> ให้งามๆเอาไปเลยเอาไป
โอ้พ่อโอ้โหมันยิงข้ามเรือมาเลยพี่ข้าม
ไปแล้วหนึ่ง ต่อไปมึงเลยเนี่ยไอตัวข้างๆเนี่ยพี่ก็เดี๋ยวล่อไอตัวนี้เลย แม่งยิงจังเลยเนี่ยไอเรือลาดตระเวนเนี่ยไอดักลาสเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่ก็น่าสนใจเว้ยไอ้นี่ช้าอยู่ พี่ก็ลอยนั่นไว้นะ ลอยนั่นแล้ว เดี๋ยวลำนี้ขอหน่อยเถอะช้าจริงๆเลยลำนี้ ขอสักหน่อยเถอะวะ เอาไปขอสักหน่อย ไปเลย โดนไหมน่าจะโดนแหละเต็มเต็มขี้แตก
ไอที่ลำที่ใกล้ตายอะที่ไม่มีใครสู้มันอะ
ไฟไหม้ เอ้ยมันติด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 
ไหน
มันชนเกาะมันชนเกาะ
มันจนก็มาขอหน่อยขอหน่อย
มันฟรีมันฟรี
ได้
ชนเกาะ
นี่แน่ขอหน่อยเหรอวะ ยิงไปแล้ว ยิงไปแล้วขอดูหน่อย
ปืนแตกปืนแตก
นี่โดน ยิงกูจัง
ไอ้เหี้ยเรือเครื่องบินต่อ
ตอร์ปิโดพี่ ชิบหาย
เต็ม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 กูเลย
โอ้ยไปได้ โอ้ย
โดนลูกโดนลูกนึง
โอ้ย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 
เฮ้ยเหี้ยไม่ตายโดนลูกนึง
เฮ้ย
รอดเฉย
ไอพี่มันมาอีก ไอ้มันปล่อยเพิ่ม ชิบหายแล้วพี่
พี่
เต็ม
โอ้
ไอเรือพิฆาตตายไปแล้ว
เรือพิฆาตเยี่ยม
ไอเรือลาดตระเวนเรือลาดตระเวนลำนั้นไฟไหม้ตาย
รับทราบครับ เฮ้ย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 มันจะทิ้งตอใส่เหรอ อย่าทิ้งตอใส่เหรอ ชิบหายชิบหายแล้วเอ้ยนักเอ้ย
จะเล่นผมนี่
นอกนึง
เอ้ย
ดอกนึง
เฮ้ย
สองเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตาม
เฮ้ยตอร์ปิโด อุ้ย
โอ้โหมันปล่อยมาเยอะเนี่ย
เฮ้ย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 
เออ
ไม่นะเด้
ไอ้เชี่ยแม่ง
มันปล่อยต่อใส่กูชิบหายแล้ว เอ้ย ไม่ทันแน่ โอ้ย
Hurt
ไอ้
It's a hurt
It's a hurt That's hurts เต็มเต็มกูเลย
ไอ้ตรง 9 กิโล9
บรรจุกระสุน
กิโลยิงพี่ฮะ
ยิง
ระวังเรือระวังเรือพิฆาต
ยิง โอ้โหเครื่องบิน ให้ตายเถอะ ขอสักล่วงไปแล้วล่วงไปอีกแล้วลำ สวยสวยสวย
มา บินวนกลับมาแล้วนะ
เครื่องบิน อ้ายให้ตายแต่ไม่มีใครไปล่อเรือบรรทุกเครื่องบินมาเลยหรือยังไงเนี่ยฮะ อย่างน้อยก่อนตาย
เรื่อง 9,000
กูต้องทำประโยชน์ให้ทีม โอ้ย
ไว้มืด
ขอทำประโยชน์ให้ทีมก่อน
มืด
โหลดเร็วๆสิโว้ย เฮ้ย
<laughs>
ขอทำประโยชน์ให้ทีมก่อน เสร็จแล้วยิง
ไฟอยู่
ขอทำประโยชน์ให้ทีมก่อน ก่อนกูจะตายโดนอยู่
โดนแล้วเนี่ย
นี่
ไป
โดนน้ำพี่โดนน้ำพี่
ไอ้เชี่ยกูจะชนเกาะ
ฟังเลย
สวย
กูจะชนเกาะ
จมไปแล้ว
โอ้ยจบไปละ
โอเค นิวเม็กซิโกไปแล้ว ฮ่าฮ่า
วิ่งผ่านช่องแคบนี้ไปเรือบรรทุกเครื่องบินมันน่าจะอยู่แถวแถวหลังเกาะข้างหน้าเอง ดูจากที่เครื่องบินมันลงไปแล้วนะ ที่ลง
เรือมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยพี่
เฮ้ย
ใช่อยู่ข้างหน้าเลย
เจอแล้ว
ตัวเปิดแล้วตัวเปิดแล้ว ที่จะจมเรือประจันบานมันจมยาก
นี่แหละเหตุผลที่ชอบเล่นเรือประจันบานก็เพราะอย่างเงี้ยเลย อึดถึกเฮ้ย อันแน่ อันแน่ หวัดดีครับ
อัน
ลงน้ำ
นี่ปืนลองยิงปืนลองยิง
เจ็บ ปืนล้อปืนล้อ
มันเอาปืนลองยิงสู้มันเอาปืนลองยิงสู้
สวัสดีครับ ยิงสู้เหรอยิงสู้เหรอ หรือจะสู้ โอ้อะไรอะไรอะไรดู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 อะไรโอ้โอ้ อะไรยิงทิ้งอะไร
เหลือลำเดียวแล้วพี่ลำเดียวแล้วพี่ลำเดียวแล้ว
ทิ้งอะไรทิ้งอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปไหนไปไหน
หันกลับซ้ายเลยหันกลับซ้ายยิงเลย
ไปไหนไปไหน
โดนฮะ
เดี๋ยวยิงตูดยิงตูด
เพื่อนเพื่อนเราช่วย
ต่อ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 
ต่อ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 เอ้ย
ต่อต่อ
เอ้ยเอ้ยกูอึดกูอึดกูอึด กูอึดกูอึด
เพื่อนเลยเสีย
สวย
โอ้ย
โอ้
support ได้
เอ้ยไงล่ะ เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้ โอ้อย่างมัน เป็นไงครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเสน่ห์ของเกมนี้นะครับถ้าเกิดคุณอยากจะเห็นยุทธนาวีสงครามเรือรบกันมันๆบนท้องทะเลแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดลงไปด้วยนะครับผม
ไทยเหรอ
มาแล้วเรือหลวงพระร่วง
ผ้าร่วงแต่กลัวไม่ร่วง
เมื่อจมเลย <laughs> ไม่ใช่ร่วงก็จมไปเลย เอาไป เรือไทย
ว่า
เราต้องร้องเพลงไทยไว้เด นี่เลยเด
เพลงไทยใช่ไหมพี่
ลูกทะเล ลูกทะเล
แม่
เลิงใจจะออกไปทะเลมา กับเราด้วยช่วยอวยพร
มัน มันไม่ได้ร้องนะไม่ใช่พี่มันร้องแม้ชีวิตได้ผ่านเลย
เลยไปแห่งความฝัน
<laughs>
วันที่ผ่านมา ในจุดหมาย
ฉันเรียนรู้ไม่ใช่นะ
ไอ้เหี้ยคาราบาว
พีเอสตาแดงเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย
เปิดมามันจะล่อกูเลยเหรอ
ตั้งแต่ต้นเกม
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเหรอ
พี่ปัญหาคือมันมาทำเกมตั้งแต่กับต้นเกมเลยเรือทุกที่บินฝั่งตรงข้าม แย่ละ
แย่แล้ว ได้ไว้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
พี่มัน
ได้อยู่
แย่ละ
เออแล้วข้างหลังได้อะไรด้วย
โอ้โห
หลบได้ป่ะหลบได้ป่ะ
ได้อยู่นะได้
ได้อยู่นะโอเค อุ้ย
หนีหักหนี
มาทำเกมมาตั้งแต่ต้นเกมเลย
อุ้ยไอเด้อุ้ยข้างหน้า
หืมอะไรวะ
ผมบอกแล้วพี่มัน
มันน่ายิงต่อซะเหลือเกินเนี่ยฮะขอหน่อยเถอะวะ
วุ่นวายมากไป
มันน่ายิงจริงๆเลย เอาตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอเอาแต่ต้นเกมเลยเหรอ
ไปดีตายตายไปดี
เอางี้เลยเหรอ
ตาย
สวยพะล่วง ซ้าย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 
เปิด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 
ซ้ายซ้ายซ้าย
เปิด
smoke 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 เนียนเนียนเนียนไว้มันไม่เห็นเรา
เปิดสโมกเปิดส โมก
มันจะวนกลับมา มันน่ายิงต่อซะเหลือเกิน
อยู่สุดแมปแน่ๆเลยผมว่านะนั่นไงกูว่าแล้ว
เฮ้ยอยู่นี่
จริงด้วย
มันอยู่นี่
สุดแมปเลยอะ
สองลำเลย
สองลำ
เฮ้ยกูเปิดสโมกกูเนียน มึงไม่เห็นกูหรอก มาดิปล่อยมาเลย
พยายามพยายามต่อยตอร์ปิโด
ใช่เขาปล่อยไปโดนหรอก มันปล่อยต่อมาอีกแล้ว ไม่มีทาง ข้าคือความเร็ว เบลอมัน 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 เอ้ยหลบทันเว้ยได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหมันเล่นเครื่องบินใหญ่เลยพี่
รีบเลยมัน
มันมั่วแล้วพี่มันมั่วแล้วตอนนี้
เอาเพื่อนมาล่อมาได้สักหลังไว้ดิ
อื้อหือมา
มั่วมากมั่วมากตอนนี้ รอมันรอมันรอมัน
โอ้โหเพื่อนเพื่อนมันหลอยยี่สนุกเลยอะหลอยผมอะ
ขับออกห่างเพื่อนมัน ขับออกห่างเพื่อนมัน
ปิดรู
ขับออกห่างเพื่อนมัน
หาแล้วพี่
นั่นแหละออกห่างเพื่อนมันระดมยิงใช้ปืนที่เรามียิงมัน ยิงอัดมันเข้าไป ยิงอัดมันเข้าไป พี่ยิงต่อสัดักหน้ามันไปละ ไปละมันจะตายละ ยิงอัดไปอีกอัดไปเยอะเอาเยอะ
พังมึงต้องพังแล้วจังหวะเนี้ยพัง
ๆมันเบลอแล้ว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  ยิงอัดเข้าไปอีก
เออไอ้เชี่ยปืนรองมันยิงผมอะ
อ้าวสวัสดีครับ อยู่ใกล้กันจังเลยนะ นี่เนี่ย
ปืนรองมันยิงผม ฝากด้วย
ได้เลย นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย
โดนต่อเนี่ย
นี่เนี่ย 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 นี่เนี่ยนี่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  เอาไปเลยให้ฟรี นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย ตูม เรือบรรทุกเครื่องบินถูกทำลาย
ใช่เฮ้ยมันจะตายแล้วเลือดเหลือ400 เอาเลยเพื่อน
ตายแน่ตายแน่เอาเลยเพื่อนเก็บมันเก็บมันเพื่อน
ไปเลย
ได้ทำได้ คว้าชัยชนะมา
อย่าโดนมันเก็บดิเอาไว้
คว้าชัยชนะมา อย่าโดนมันเก็บก่อนนะเฮ้ย
เฮ้ยมันเลือดเด้ง มันเด้งสู้พี่
เอาเลย
ที่มันมีโอกาสที่ชนะเนี่ยมันจะชน
เก็บมัน เฮ้ยมันจะฉน นี่เนี่ย นี่สวยงาม
เออ มันจะชน
เยี่ยม ชนะแล้วเว้ยทุกคนเย้ไปแยกย้ายไปกินข้าวได้หิวแล้วอย่าลืมนะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับใส่โค้ดอะไรให้เรียบร้อยกันด้วยแล้วก็มาแจมกันได้ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย